ในได้เข้ารายการเฮาขามาอุบกัน กับวานปานมึงอันเป็นอยู่ยามเดียวและมังกะทะเจ้ากลางสือฮอไว้ กับปานโวแกงเป้ดูสือหนูเป้กินแมว กับปานลูอ่อนลาดความเคี้ยวกูห่างกูตู เป็นกับปานยามเดียว ปีดองอุปันเฮียทั้งหลาย โวแกงเป้ดูสือ หนูเป้กินแมวเนี่ยปานในเมียนดีๆ เสืออันว่านั่นเสืออันอยู่ในสวนสัตว์ห้า เสืออันอยู่ในเมืองใต้ห้า ลอยที่เราสูงก็มันหลูกว่าอยู่เยา ทำที่เราลึกก็มันหลูเข้าเยา ตั้งนอกแน่ มีโวเกียง แมวอันว่านั่นก็ ตามันเดียานเฮือนสิได้กว่าหายอบหนู ยอบเขียด เจอในมันก็ อ่ำบอกแค่หัดเยากาปานยามเดียว ย้อนสังลา เขตเขา แมงจลางเขาก็ก้องเหียนนำมา ปีนอทั้งหลาย ย้อนนากา ปันเหียนปันเนียบ ปันก้องเจอในหือ ก็ว่ากัน กำนั่นแหละโบแกงปีดูสือหนูเป้กินแมว ลูกอ่อนลาดความเคี้ยวกูหังกูตู ปีนอทั้งหลาย ปานสู่เฮาในเป็นเช่นนั้น กิ่งบ้านกิ่งเมืองแหลงเงาลายเป็นอยู่ เฮาได้ทบว่าเออมันที่เอลองติแลอันเป็น ในสเตทจริงใด เมื่อเหลียวใน เสืออันเฮาข้าหันว่าให้งานเฮาหันเลียดเซียวเยาก็มีเนียบมีงาดีคมภาย กุ้ยกะพี่น้องให้อย่าลืมว่า ยามเดียวอ่ำใจกาปานเสือ ตาเดอุปปึง ปอดจานเลยปอดหนือในเถื่อนฟ้าสามเหง กาปานวัวเขาควายเขาเป็นเยอะ เมื่อเดียวได้เป็นเรื่องนั้นนะ ควายอันว่านั้นอย่าปีวนว่า มันเดไถนาการนั่นกุย มันหมอใจเขามันเสียปัด กุ้ยโต อันเฮาหันยามเดียวได้เป็นเช่นนั้น ปีดอกทั้งหลาย กับปานวัวเขาควายเขา มาเท่ามาในเขาปีนใหญ่ ในเถื่อนผ้าสามเหง ในวันในเมือง ปอมาด้วยมังคท่าเจ้ากลางสือลาดนั่น ปีดาทั้งหลาย วัวแกงปีดูสือหนูปีกินแมว มันปิ่นเผินปิ่นผลไว้กะ เมียวมันได้สือในมันหลูเป้วูควายหรอ อ่ำจะว่าวูควายได้ลำ โตเสือเรียนจังนั้นปีน้องทั้งหลาย เสืออันว่าในมันยามกินเยอะ เสือกินเยอะพี่น้องขาหันดีละ มีวัวควายไว้เออกินเยอะ ก็เลยเสือในมันโหลให้งานห้าวหันเสเลยโหลฮัด ยอบยือกินเนื้ออยู่ดาสีอันนี้เปิดห่อผางห่างปุ่งจางเสือหัน กวยกะเงาลายในกาปานมันเรียกลายขึ้นมา เฮาได้เลยยอมหับเจอในเอาไว้ ปีนอทั้งหลาย มังปอกมังแล้วกูก็ว่าได้หันว่า เมื่อนางหุ่งหลงก็ตายย้อนงูก็มี งูตายย้อนเขียดก็เฮาก็ยามหัน กอบนั้นได้แมวเลียนปลายหนูเสือเลียนปลายวูเนี่ยเป็นสภาวะมันอยู่ กาปานยามเดียว อีสางก็หมอเรียกลาย อันอ่ำหมอเรียกลายใน มีปลายวนหมางเจ้าคือ เกียกหลอกกันขึ้นเมืองนิพพานเมืองอะไรแลให้กองให้มองหุ่นโข เจอได้ได้น้ำเรียกลายปลายวนในหมาออก กวยกายกิ้งวันกิ้งมึง เจอได้ เรียกลายกว่าแก้มไม่ปีนอทั้งหลาย ตีเฮาขาหัน กับปานวูแกงปีดูสือหนูปีกินแมวลูอ่อนลาดความเคี้ยวกูห่างกูตู ปานยามเดียว เออมันเป็นไม่จึงอ่ะ เฮ้สังไเสียนไปมึงเอาขอความ เรื่องลำของมังกะทาเจ้ากลางสือสิเลมาเตียกหนึ่ง เฮาข้าหันเนี่ยว่า เสือได้บ่มใครมีดีอยู่อ่ะ เฮ้สังล่ะเออว่ามันมีดีอยู่มันได้มาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยพี่น้องทั้งหลาย เปิ้นยอบมันมาฮะพอเปิ้นยอบมันมาอะไรก็ปองว่ามันมีน้ำกัดนั่นเดียวเฮ็ดสังอะไรมันเป็นเสือได้บัดมันยอบมาอะไรล่ะ พอมันเป็นเสือฮัดเสือหันเสือเลียดเสือไผ่ เสือไต แต่มันอยู่ ในสวนสัตว์อ่ะ จอเลยเปิดเจ้ามันเล่งฮะ จอเลย เปิดกวนเอามันมาหากินฮะ ไทเกอร์โชว์มานั่นปีดาวทั้งหลาย เออก็ไหน เฮาขาหันเตียกเลี้ยงว่า กาปานยามเดียวกาปานสูเฮากาปาน เขียวลาย วัวแกงเป้ดูสือหนูเป้กินแมว ปีลองตี แต่อันอยู่เมืองขี่เมืองไทยที่เราสิมมา กูก็เลยยามหัน หนูเลียนไป แมวอ่ะแมวเลียนไปหนูฮะไหนกูก็เลยยามหัน ว่าปานมันเรียกลายมาจังนี้ แมวกว่าหันหนูย่อมหัดคบ หัดเอาเสเลียนไปเสียงไปเมื่อหันละ ว่านามาก็เลยไปยาม เสือเลียนไปบูเลียนไปควายก็มีย่อ หันดีแล้วล่ะหันในสวนสัตว์แอฟริกาเคนยาหรือไหน ปีดองลาย กำในเฮามาด้วยว่าโวแกงเป้ดูสือหนูเป้กินแมวลูกอ่อนลัดความเคี้ยวกูห่างกูตูเนี่ยน้าหมายสามเนี่ย กูก็เลยหันจังหือ เดี๋ยวไลฟ์ Facebook ก็ลี ในเมืองไทยหมางตีก็อย่า ลูกอ่อนตึกหาเกิดกุ้ย โกห่างกูตู เสียได้ยากเกาเตา จี้จำจี้เดตั้งแต่ตั้งหรือจึงนั้นจึงไหน ลอยลองมีล็อกปึงลักการเยียงอ่านเยียงหมาย เจอใน เฮาข้าก็ติแลหันไว้ ลูกอ่อน ป่อมากาปานยามเดียว ลูกอ่อนเจอเปิ้นคือเปิ้น ลูกอ่อนได้ก็เรียนอยู่เมืองเปิ้นที่ไหน ปิญญาตั้งหูเลียดผายเลียดเสียวคือดันย่อนเปิ้นมีหงเห็นจันเอาไว้ปัน ก็นั้นปีน้องทั้งหลายให้เหมือนกันกูก็อำเป็นไร โวแก้งเป้ดูเสือหนูเป้กินแมวลูกอ่อนลัดความเคี้ยวกูห่างกูตู ปีน้องด้วยเลย มาก็เลยหันว่าไลฟ์ Facebook อะหกหูหกตานะเฮ ลาดกาเป็น เออดวนกับปัญญามเดียวอ่ะกว่าต่างที่ว่ามาลำใช่กว่า ลาเพิ่นตีนึงย่อตีนึงก็พิษนางยิง พอพิษนางยิงก็เตี่ยมให้นางยิงย่อดูเสือ สินยอกนางยิงเขา ก็ไหนปีดอทั้งหลาย กับปานลูกอ่อน ลาดความเขียวกูห่างกูตูนี่ก็ถือมากาปานยามเดียว อันอ่ำทางก็มีมา กอบห้าอ่ำบ้วนมามันได้เบียนกว่าเอออันนี้ขนาดปีดอทั้งหลาย ปานเลอปานนั่นมันเป็นสภาวะมัน อะไรก็มาตุ้งตักเตียกนึงในพี่น้องปันแหงเอาไว้ว่า อันเฮาขาหันนี่ก็ให้หมออยู่ร่วมเงาไล่ ให้หมอเรียกไล่ อย่าใจอ้ออเก่าๆป้ายวุ่นเก่าๆอันนำปันพรดีเลยลองขึ้นอย่างอีสัง อันเฮายุ่ม ว่าเมืองนิกป่านมีเมืองหนึ่งก้อนขอหังมันเออ มีกองมีมองมีเจ้าหลีผีเมียเสดกาเลียนกาลายอยู่เทียงเมืองหนึ่งเออเนี่ยมันเป็นไรมันมีอะไร มันอยู่ดีใจเดี๋ยวให้กูก็ฮู้เอาไว้ กำไหนวันเมื่อไหร่ปีละทั้งหลาย กาปานวูแกงปีดูสือเนี่ยลองเต้ก็เป็น กาปานหนูเป้กินแมวเนี่ยลองเต้กูก็ก็หัน กาปานลูกอ่อนลาดความเขียวกูห่างกูตูเนี่ยเนื้อ Facebook เสียไหน กูก็ว่ามีโฟนในมือถือหันว่าเออเรียกลายจอม กิ่งบ้านปานเมืองเต้เอ ตรงดับปีดอกค่ะเขารายการ ในหัวข้อ ที่หนึ่ง สืบเสียแล้วครับมาด้วยข่าวปางตึกอ่อนดัง ปีนอกทั้งหลาย เฮ็ดสังลาเนี่ยมันมีหลายปาง ด้วยปางตึกเมืองนอกอ่อนดังกะ บางปอดก็จะเรียกว่าอยู่ในเมืองใด เมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันห้าร้อยสอง ปีดอกทั้งหลาย กลางไหน พี ดี เอฟ ซึกแก่ขี่ก้นมึง กูก็ใกล้ถามมาดีรายการ บางก็อำหู้ห้างหู้ บางก็อำหู้ใครหู้ก็มี พี ดี เอฟ กับ บี ดี เอฟ เนี่ย บี จี เอฟ เนี่ยมันใจตัวเดียวกัน พี ดี เอฟ ซึกแก่ขี่ก้นมึง ที่เรียกว่าตับโหมปองหลายๆจุ่มปีดอกทั้งหลาย เอามาได้เป็น เค เอ็น ดี เอฟ เนี่ยอัน เป็นยางเขา แล้วก็ เค เอ ยู อาร์ เอฟ แล้วก็ เค จี แซด หลายๆจุ่มโฮมกันแสดงเข้าตึกตับซึกมันดีเมืองปลาย อ่ำจากเมืองปลายแม่ฮ่องสอนจึงไทย ก้วยกับเมืองปลายจึงได้หนีจากยาง ปีนอทั้งหลาย ปางตึกเลยเปลี่ยนกว่าหาวเฮียงไว้ย้อนว่าจุ่มโฮมปองหลายหลายจุ่ม สามถึงสี่จุ่มห้าจุ่ม เตียนตึกซึกมันยามเอาไว้ ข่าวลงไว้ได้ ซึกมันตายทั้งที่ สิบก็และมาเจ็บสิบสองก็ ในปางตึกนั่นปีดอทั้งหลาย ที่เรียกว่ามันลู่ใหญ่ตายน้ำ แก้มไม่ กวยกาตับพ่อมห่มแล้วก็ พี ดี เอฟ เขา มีลอง มาเจ็บสามข้อการนั่นกุย ปวงว่าล็อกลายป้ายตึกเพียนการซึกคึกเข้มลำลอง ยิบกองเสด็จเปิดคำมัน เพราะว่าหน้าซึกต่อหน้าซึก ตึกกันเข้าถึงจึงนั้นกูก็ว่าเดี๋ยวว่าอาจุยาดิอยู่ภายกองดาวองปี กุยกะ กาปานยามเดียวเนี่ยมันเรียกลายมาเผยอำเงือสิได้ปานาจุยามาเหียม เผยอำเงือสิได้เฮ็ดงูเหลือมเปิดคอน ปีดอกละลาย โลกตีกวนเมืองขึ้นมาก็หลีลองมาเอาไปวันเลียดเซียวสิได้เมื่อผู้เขียนได้มาเหียมเฮาเฮากว่าเหียมวันดังเนี่ยเมื่อนั่งเขียนดีเอ เค เอ ยก็ ยู อาร์ เอฟ เค จี แซด พี ดี เอฟ จื้อเนี่ย หาจุ่มโฮมกันเสเขาตึก ซึกมันตายทั้งลำเลยทั้งหลาย ตีเมืองปลาย เหรียญจับยางเหรียญไต ปีน่ะละลาย มาสว่าตายเป็นสิบก็ อันมาตายในกูก็ดีจุ่ม มาเจ็บแห่งสิบสองก็ ภายซึ่งลูกพื้นเขาได้ เจ็บสามก็การนั่นกุย อันหลากหลายได้อันดีด้วยได้ลองสิบหลายหลากหลากกองกลางตั้งนำได้ทั้งหลาย ปีดอกหกปันแห้ง หมากหกศูนย์ห้า หมากกองห้า น้ำทน เป็นเอ็ม เป็นเอ็มไหม น้ำก็ตั้งเขียนอันว่าไหนปอมีอยู่บ่ไหน หมากกองเปิ้นก็เป็นหมากกองเฮา หลักนักเปิ้นก็เป็นของเฮา ป้อมมีน้ำกัดตั้งเขียนก็ของเฮาซ้ำเย็นเป็นของปืน เออพี่น้องทั้งหลายมันเป็นกว่าจริง อะไรอันหุบซิมได้ ไล่สังหลายๆเนี่ย มันมีเสียนมาอยู่เหมือนกัน คุยกัน พอได้รู้อ่านปันมันตียาวเอาไว้ลองในปีดอกหกปัญญาทั้งหลาย เฮาคาหันจึงเวลาเนี่ย อันเขาหุบซิมไล่ได้เอ็มหนึ่งสองเล่ากอง เอ็ม เอ เอ็ม เอ สองในสามเล่า กอง เอ็ม เอ สามสำไรสี่เล่า เครื่องยื้อหมัก ไพ่ หนึ่งเล่าแม่กองสาวสามแม่หมัก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สิบสองลูก หมักป้อมห้าลูกหมักแมงยิบ สองลูกหมักหลง หกศูนย์ เอ็ม เอ็ม สามสิบสามลูก หมัก อาร์ พี จี สิบลูก หมากกอง เอ็ม สิบหก สองเฮงปลายแปดสิบลูก ย่อก็โทรศัพท์โฟนสี่ลูก แท็บเล็ตหนึ่งลูก เงินมัน หกแสนปลาย หกแสนเจ็ดหมื่นปี ปีนั้นอะไร อ่าเนี่ย ปอเหตุการณ์ในก็ไล่นำตอนพอดี เหมือนก้นหาเงินก็ตื่นแต่ไรเงินเหมือนก้นตึกซึกก็ตื่นแต่เปซึกเหมือน เพียงการเสด็จจัดเข้าตึกก็ตื่นแต่ออกปี เพียงการลีอ่านมาใน ในปืนก็เตรียมไว้ ไปตึกป้อเป้เอาหนึ่งขึงปีดาวหลายป้อมีเพียงตึกเป้ก็ลืบอำเป้ก็เรียนจึงนั้น อยากไว้ลองในอะไรก็มาตรงตับปีดาวปันเนียงว่า เงาลายน่ะซึกปังตึกเมืองปลายนั่นเด่นลากหน้ากองกลางก็ ตีได้ว่าจุ่มโฮมป้องเขา หบซิมไหลทั้งนำทั้งหลายจอมหนังเสียนไม้ดีเสียนไปเมืองว่าซึกมายังสืบตายยังสิบสองก็ สิบก็อันตายสิบก็มาเจ็บสิบสองก็ ภายตั้งโฮมป้องเขาเจ็บแค่ สามก็การนั่นคุยที่เรียกว่ามีน้ำกัดอยู่เหมือนกันอะไรก็ดีปันเฮียงไว้ปีน้องทั้งหลาย วันมื้อนี้ สืบเสียได้เฮาคามาตัวในเมืองใด ร้อยสามสิบเสียนหวีเป็นกว่าหลายปังมือว่าเนี่ยเป็นกว่าหลายฉากกะ อยู่ที่รายการปกสื่อถึงไรมาสร้างเลยซับเลี้ยงดีพี่น้องปันเฮียงว่า วันที่เก้าเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันสองข่าวยามสิบเอ็ดโมงกลางในนั้น ค้าง เค ไอ เอ และซึกมาไล่ยื้อกันดินลอยสามสิบวิ่งแสนหวีเตียงกันฮาวฮาวเฮียงเฮียงเอาไว้ ก้นเมืองเลยยินเสียงกองเสียงหมักเตียกปั้นนั่น ตีดินลอยสามสิบเจอใน ทางว่าตีเย้า ปีนอทั้งหลาย เพอถึงมา กลางวันไก่หูลอย ตามคำ หกโมง เสียงโคเข้าเตียกปั้นนั่นเทียงแขกหนึ่ง ตีนลอยสามสิบ กวนพื้นที่ลาดว่าอันปักเศร้าอยู่ที่ในใน อันมาหลอกกันอันเฮาคาไลหูเอาไว้ อ่ำใจซึกใต้ยื้อมันอ่ำใจมันยื้อซึกใต้ก้วยเป็นซึกขังเขยอันเข้ามาในเมืองใต้ ไล่ปืดปังตึกต่ออาจุยาตีตินลอยสามสิบ จีวิงแสนดี ปีดาวทั้งหลาย ลองลู่ลองหายลองตายขังขี่ห้า เมียนมานั่น อ่ำไล่คู่จอมในกวนพื้นที่ลาจึงนั้น ย้อนว่าปอสิงกองเตียกเสียงหมักหลัง อันอายเขามังกันกลางไหลเยอะก็ตามคำจื้อใน กวนเมืองอ่ำฮัดเล็บจับ อยู่ไกลๆเสียยินเสียงกองเสียงหมากปันนันหาวเฮียงปีนกว่าสองแขกกำเหนียวมือว่าใน เสียดวงกลางวัน จำติ่งเย่าก็ โหคำหกโมง ลึงบันกัน วันว่าได้มีพี่น้องค่ะทั้งหลายหลายก็ อันอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวได้ยินเสียงกองเสียงหมากกันเพราะว่าซึ่งมันตายก็คือเอ จอมที่อยู่ห้องยาซึ่งในเดี๋ยวมีลองโต้ต่างกัน เผาหูเผาหันก็ลานมาที่รายการไหล อันลีอ้ามในปีดอทั้งหลาย ค้างมันยื้อกันหันดีตายเทียไรเอยื้อมันก็หันดีตายเทียไรเอยื้อ ซึกใดก็อำหันตีตายเขามีสังดีเอตึกกันเมื่อลำตายสีปอกดีอ้ามไว้ลองในปีดอทั้งหลาย ดาวเมืองใด อามนั้นก็ตา ยื้อกองยื้อหมัก หลอกให้คนเมืองไปปอไปก็เฮ็ดผู้ลัก ลักสิมกายเฮ็ดจน อย่าให้คนเมืองไรอยู่นิ่มอยู่เศร้า ให้คนเมืองไรผ่านบ้านยานแผ่นดินเฮา ป้อมมีคนอยู่เยาก็ เป็นเมือง มาห้าเมืองขางห้า เอาหูหน้าเป็นเสมาอยู่เตียนห้า ลอกเล่นลอกหิมเมืองอันว่านั้นปอด้วยที่ปางตึกกุ้ยเด้ ตีไปใจปีน้องหูปันเฮียงทั้งหลาย ย้อนตึกเมื่อแล้วหัน ลองลู่ซุ้มเหล่ตายเสียนใบมึงก็ทางเทียวมา สูเฮ็ดสังกันตี้ตี้เอ เมืองได้ได้เป็นดีพิษกันห้า สาธุว่ามันถอยออกเมืองใดมันตายออก ในแผ่นดิน ปีน้องทั้งหลาย ขางไรเมืองใดก้อนขอฮะ จะไม่ใจดียื้ออะไรยื้อกันเนื้อเฮือนเฮา นี่ก็บอกสิบเจ็ด พอได้กุ้ยขึ้นเนี่ย ขางเป็นชนเผ่าเจ้าคือเล็กลอกสิเลยไล่เมืองได้กว่าข้าชิสเตทจึงเมืองขางที่เขาขาห้องกัน กับนั้นปีเราปันเฮียงทั้งหลาย อันมาตึกแลยื้อกันตายสมาเป็นเมืองใดกวย ตายเต้ห้าตายเลียนห้า เผาหูหันห้อง สองแคบตึกกันยาม ยามกลางเลยเลย โหคำมือว่าใน ตีร้อยสามสิบเวียงแสนนี้ เออตีในปังตึกในเมืองใด ลองในปีนอกทั้งหลาย ก็มาตรงตักกูก็เอาไว้นั่นในมีอยู่ที่สามหูคอ ปีดาวเฮาอันมีน้ำใจ โจข้าวเมืองขี่ สิได้ปันเฮียงมาตีรายการ จื่อห้องว่าป่ามอนอิง เวงลาเซียว กำเถียมเข้ามาสองปากย่างเงินขี่ ห่มป้อง มันทองตีเสียนไม้เมือง มียังอันแต่ดีสื่อ อันนี้ก็ยุยองเอากูหมุน ภูมินำใจเฮาค่ะ เยอะน้ำปุ่นดานะได้ ตรงตักกูก็เอาไว้ กันได้ มือสูงค่ะ